ชีวิตที่มีแต่แสงสว่างชีวิตนำทางด้วยความหวังใจ ชีวิตที่มีแต่ความสดใส ด้วยเสียงแห่งปัญญา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับรายการเสียงแห่งปัญญา Voice of Wisdom ซึ่งผลิตโดยสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และเช่นเคยนะคะ ดิฉันดร.จริยาสอนมิยุรา ผู้ดำเนินรายการจะอยู่ตรงนี้กับคุณผู้ฟังค่ะ เพื่อนำเสนอข้อคิดคำสอน ข้อเตือนใจ เพื่อให้คุณผู้ฟังและน้องๆสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมในการดำเนินชีวิตค่ะ คุณผู้ฟังคะ การดำเนินชีวิตในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ คุณผู้ฟังมีความสุขดีอยู่ไหมคะ หรือว่ากำลังเผชิญกับปัญหาความยากลำบากของชีวิตคะ ไม่ว่าสถานการณ์บ้านเมืองเศรษฐกิจ หรือแม้แต่สถานการณ์การแพร่ระบาดแพร่เชื้อของโรคภัยที่น่ากลัวจะเป็นอย่างไร ส่งผลกระทบถึงความเป็นอยู่ของคุณผู้ฟังมากสักเพียงไร ขอให้คุณผู้ฟังมีใจที่อดทนนะคะใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหา และดำเนินชีวิตให้อยู่ได้ ด้วยใจที่ยอมรับ และปรับการดำเนินชีวิตให้เข้ากับสถานการณ์ความยากลำบากไปให้ได้นะคะ ทีมงานเสียงสันติอธิษฐานเผื่อคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ เชื่อว่าเราทุกคนจะผ่านพ้นช่วงเวลาของวิกฤต ช่วงเวลาแห่งความกลัว ช่วงเวลาแห่งความวิตกกังวล และช่วงเวลาแห่งความยากลำบากไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอพระเจ้าองค์พระเยซูคริสต์ทรงเสริมกำลังคุณผู้ฟังทุกๆท่านเลยนะคะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้ประเด็นเรื่องราวที่จะพูดเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิตที่เป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามกันในช่วงหน้านะคะ ช่วงนี้ฟังเพลงกันก่อนค่ะ ซึ่งเป็นเพลงตามคำขอของคุณผู้ฟังทางภาคเหนือเลยนะคะ เขียนมาบอกกับทีมงานว่า ฟังรายการเสียงแห่งปัญญามาตลอด อยากให้เปิดเพลงเกี่ยวกับทางเหนือกันบ้างค่ะ ยินดีค่ะคุณผู้ฟัง ไปฟังเพลงเพราะๆสบายๆกันค่ะ
โอ เวียงพิงดังเวียงสวรรค์สวยกว่าถ้อยคำเสกสรรพี่พันนานาเปรียบเปรย แดนไหนอื่นหมื่นแสนบ่แม้นได้เลยเฮานี้สุดหาถ้อยเอ่ยเปรียบเปรยงามนั้นได้นา หากใครแม้นเที่ยวไปได้เห็นสักคราเขาคงจะจำติดตาตรึงอุราไม่เคยเสื่อมคลาย คู่เวียงพิงคือปิงสุดงามสวยอยู่บ่เคยเสื่อมสามช่างงามซึ้งใจบ่ไหว น้ำใสเย็นมองเห็นจนพื้นหาดทรายปลาน้อยแปรฝูงกระจายอยู่ในธาราน่าชม ช่างพาฝันงามนั้นชวนฉันชื่นชมฉันพลอยคลายความโศกรม นั่งชมน้ำปิงสุขใจ เมื่อลำน้ำเฮาไปแอวดอยพาเงิบชวนเพลินใช่น้อยแอวดอยแสนเพลินเครือไร มีน้ำตก และนกบินร้องก้องไพรยินเสียงมันแล้วสุขใจ สุขใดบ่มีเปรียบปานโอ้เวียงพิงแม้ฉันจากไปแสนนานแต่ความหมุนเวียนแห่งการ บ่ได้ทำให้ข้าเลือน
คุณผู้ฟังคะ เราจะกลับมาเข้าประเด็นเรื่องราวในวันนี้กันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินชีวิตที่เป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ คำกล่าวที่ว่าการเป็นแบบอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนค่ะ ยังเป็นความจริงค่ะคุณผู้ฟัง และช่วงนี้นะคะ ให้เราไปฟังความคิดเห็นของน้องๆกันค่ะว่า น้องๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรกับคำกล่าวนี้ที่ว่าการเป็นแบบอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนและน้องๆมีใครที่เป็นคนพิเศษที่น้องได้เห็นชีวิตของคนคนนั้นว่าเป็นแบบเป็นตัวอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตทำให้น้องๆอยากที่จะเดินตามทำตามบ้างไหมคะไปฟังกันค่ะในช่วงเสียงแห่งความคิดค่ะ
ช่วงเสียงแห่งความคิด
เพราะว่าการที่เป็นแบบอย่างที่ดี มันก็ต้องมีต้นฉบับ มีไอดอล และสิ่งที่เห็นเหมือนเราจะเป็นคล้ายๆเราต้องมองต้นแบบของใครสักคนหนึ่ง อย่างที่คนคนนั้นทำดี ใช่ มันก็คือต้นแบบของใครหลายๆคน ยกตัวอย่างก็เยอะนะคนที่ทำดี เช่นในหลวงเขาเป็นแบบอย่างที่ดี เราจึงเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
แน่นอนครับการที่ให้คนอื่นเห็นว่าเราทำอะไรดีกว่าเราพูดว่าเราทำอะไรผมว่ามันมีน้ำหนักมากกว่าที่แบบคนคำแบบพูดสอนอะไรเงี้ยแต่ไม่เคยทำเหมือนที่ตัวเองพูดอะไรเงี้ยครับแล้วก็คนพิเศษเห็นชีวิตคนนั้นเป็นแบบอย่างก็น่าจะเป็นพ่อแม่แหละครับเขาดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่างมาโดยตลอดแล้วเราก็ทำตามแบบอย่างที่เขาทำมาก็ชีวิตดีครับ
การเป็นแบบอย่างที่ดี มันทำให้เราเห็นภาพชัดเจนมากกว่าคำสอน ถ้าเกิดมีแต่คำสอนแล้วไม่มีใครเป็นแบบอย่างให้เรา เราจะไปเอาตัวอย่างที่ดีมาจากไหน ดิฉันคิดว่าแบบอย่างดีกว่าคำสอนค่ะ ถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดี เราก็ต้องเลือกแบบอย่างที่ดี คนที่เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับดิฉัน ดิฉันคิดว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แบบอย่างของด้านความอดทน เสียสละ และมีจิตใจเมตตากับคนอื่น เมื่อเราเห็นพ่อแม่ของเราทำแล้ว มันทำให้เรามีแรงบันดาลใจที่อยากทำตามค่ะ
ณราตรีหนึ่งซึ่งยังฝังใจ เชียงรายฟ้าแจ่ม คืนนั้นว่าแวมด้วยแสงจันทรานภาสดใส ริมน้ำกกเย็นด้วยลมปลิวผ่านซ่านซึมผิวกาย คืนนั้นเชียงรายมีเธอและฉันร่วมสัมพันธ์ไม่คลาย หนาวลมเย็นยิ่งเราอิงซบกัน ดวงจันทร์คล้อยตาม คืนนั้นยังจำฟากฟ้าราตรี ที่มีจันทร์ฉาย ฉะไหนมาลืมรักเราเคยสร้างริมฝั่งเชียงราย เมื่อคืนเดือนงายนิยายสวาทบาดหัวใจไม่ลืม หนาวลมเย็นยิ่งเราอิงซบกัน ดวงจันทร์คล้อยตาม คืนนั้นยังจำฟากฟ้าราตรี ที่มีจันทร์ฉาย ฉะไหนมาลืมรักเราเคยสร้างริมฝั่งเชียงราย เมื่อคืนเดือนงายนิยายสวาทปาดหัวใจไม่ลืม
จบไปอีกบทเพลงหนึ่งแล้วนะคะคุณผู้ฟัง เป็นบทเพลงที่ให้คุณค่าของชาวเหนือและสถานที่ทางภาคเหนือจังหวัดเชียงรายค่ะ นั่นก็คือเพลงเชียงรายลำลึกค่ะไพเราะมากๆเลยใช่ไหมคะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังคะคุณผู้ฟังได้ฟังความคิดเห็นของน้องๆเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินชีวิตที่เป็นแบบอย่างที่ดีกันไปแล้วนะคะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรกับคำกล่าวที่ว่าการเป็นแบบอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนคะ เขียนเข้ามาแบ่งปันให้ทีมงานรับทราบกันบ้างสิคะโดยเขียนแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000หรือสะดวกส่งมาที่อีเมลก็ได้นะคะส่งมาที่ vop@voiceofpeace.org ค่ะจะโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะที่หมายเลข 053-242-654 และหมายเลข 053-260-627 ค่ะทีมงานเสียงสันติมีซีดีรายการวิทยุเสียงแห่งปัญญารวมทั้งหมด52ตอนนะคะส่งให้คุณผู้ฟังทุกท่านเป็นของที่ระลึกค่ะ คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้อาจารย์ขออนุญาตกลับมาพูดถึงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บกันอีกครั้งนะคะ เมื่อเราพูดกันถึงโรคระบาดการมาของโควิด -19 แล้วสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนก็คือการมาของโควิด -19 นี้นะคะคุณผู้ฟังเปลี่ยนชีวิตประจำของคุณผู้ฟังและผู้คนอย่างไม่มีใครคาดฝันมาก่อนเลยค่ะ หนึ่งในการป้องกันของการติดเชื้อโควิด -19 ก็คือการมีระยะห่างทางสังคมค่ะหรือที่เรียกกันว่า Social Distancing ค่ะทำให้ผู้คนที่เป็นมนุษย์สัตว์สังคมอย่างเรานั้นต้องทำสิ่งที่ไม่ปกตินะคะคุณผู้ฟังซึ่งก็เป็นการฝืนธรรมชาตินะคะที่เราจะต้องให้ความร่วมมือกันรักษาระยะห่างทางสังคมค่ะด้วยการไม่ออกมาสังสรรค์จัดงานหรือแม้แต่ออกมาพบปะผู้คนโดยไม่จำเป็นนะคะ คุณผู้ฟังคะ การมาของเจ้าโควิด -19 เปลี่ยนวัฒนธรรมการอยู่ร่วมกันของเราค่ะ ก็คือเราต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน งดการออกเดินทาง เดินทางให้น้อยลง ซึ่งก็มีผลทำให้เศรษฐกิจย่ำแย่ทรุดตัวลงอย่างมากมายเลยนะคะ ให้เรานึกภาพค่ะ ถึงคนที่ขายของต้องปิดร้านลง บางร้านก็เปิดแต่ก็ขายไม่ค่อยได้ค่ะ เพราะว่าไม่มีคนซื้อ และก็ยังมีผลกระทบอื่นๆที่ตามมาอีกมากมายเลยนะคะ คุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังคะ เรื่องเล่าในวันนี้ที่อาจารย์นำมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟัง ยังคงเป็นเรื่องราวที่ส่งเสริมคุณค่าทางคุณธรรม จริยธรรม ในการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ จากประเด็นการป้องกันของการติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 นั้นทำให้มนุษย์เรา ครอบครัวเรา ญาติสนิทมิตรสหาย ผู้ร่วมงาน ต้องดำเนินชีวิตกันโดยรักษาระยะห่างทางสังคม หรือ Social Distancing ค่ะ ซึ่งรวมถึงทางด้านกายภาพ การแตะเนื้อต้องตัวกันด้วยนะคะ ที่ภาษาอังกฤษเรียกกันว่า Physical Distancing ค่ะ ประเด็นนี้มีความจำเป็นค่ะ ที่ต้องร่วมมือกันเพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงในการติดเชื้อนะคะ คุณผู้ฟัง แต่ประเด็นเรื่องเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่ผู้ที่เป็นลูกรักษาระยะห่างจากผู้ที่เป็นพ่อที่ให้กำเนิดเลี้ยงดูเขามาค่ะ เพียงเพราะว่าผู้เป็นพ่อที่แก่ชราไม่แข็งแรง มือที่เคยแข็งกลับอ่อนแอ และสั่นทุกครั้งที่ทานข้าวร่วมกัน จะมีปัญหาเรื่องการทำข้าวทำอาหาร ทำช้อนทำส้อมหล่นค่ะ จนทำให้ผู้เป็นลูกทนไม่ได้ต้องแยกผู้เป็นพ่อที่แก่ชราไปทานอาหารคนเดียวค่ะ ไปฟังกันค่ะว่าเนื้อเรื่องจะมีคุณค่าให้ความหมายที่สัมผัสและแตะต้องจิตใจคุณผู้ฟังมากน้อยแค่ไหนนะคะ ในช่วงเสียงแห่งปัญญาค่ะ
ชีวิตที่มีแต่แสงสว่างชีวิตนำทางด้วยความหวังใจ ชีวิตที่มีแต่ความสดใส ด้วยเสียงแห่งปัญญา
ชายชราผู้เป็นพ่อได้ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับลูกชาย ซึ่งลูกชายมีครอบครัวแล้ว อยู่กับภรรยา และมีลูกชายอายุประมาณ4 ขวบ มือของชายชรานั้นอ่อนแรงและสั่น สายตาการมองเห็นก็ไม่ชัด และการเดินของเขาก็ไม่มั่นคงแล้ว ทุกมื้ออาหารเย็น เขาร่วมโต๊ะทานอาหารกับครอบครัวของลูกชาย มือของเขาสั่นทำให้เขาอยู่ในความยากลำบากที่จะถือช้อน หรือแม้แต่ส้อมเพื่อป้อนอาหารเข้าปาก อาหารมักจะหล่นจากช้อนและตกลงที่พื้น ทุกครั้งที่เขายกแก้วน้ำขึ้นมาดื่ม น้ำก็หกลงบนเสื้อผ้าของเขา ไหลลงสู่พื้น ลูกชายและภรรยาของเขา รู้สึกไม่ค่อยดีกับพฤติกรรมของชายชราผู้เป็นพ่อ ผู้เป็นลูกชายจึงพูดกับพ่อของเขาว่า ผมต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะพ่อ และก็พูดต่อไปว่า ผมทนไม่ได้แล้ว กับน้ำที่หกลงบนพื้น การกินอาหารของพ่อที่มีเสียงดังรบกวนเรา รวมถึงอาหารที่ตกหล่นบนพื้น ดังนั้นเขาและภรรยาของเขาก็รีบจัดโต๊ะเล็กๆกับเก้าอี้หนึ่งตัว ไว้ที่มุมมุมหนึ่งของบริเวณห้องอาหาร ชายชราทานอาหารคนเดียวอย่างโดดเดี่ยว ในขณะที่ลูกชายและครอบครัวของเขาทานอาหารด้วยความสุข มีเสียงหัวเราะในทุกๆครั้ง จากที่ผ่านมาชายชราผู้เป็นพ่อได้ทำจานทานข้าวแตกไป 2-3 ใบ ดังนั้นลูกชายเขาจึงได้ให้พ่อของเขาทานอาหารด้วยชามที่ทำด้วยไม้เพียงหนึ่งใบ ทุกครั้งที่ลูกชายและครอบครัวของเขามองมาที่ชายชรา ชายชรายอมรับว่าเขารู้สึกโดดเดี่ยวพร้อมกับน้ำตาไหลอาบแก้มเขา แต่กระนั้นก็ตาม แม้ว่าพ่อจะนั่งแยกโต๊ะ รักษาระยะห่างจากครอบครัวของลูกชายแล้ว ลูกชายก็ยังมีคำบ่นว่ากล่าวอยู่เรื่อยๆ หากเขาได้ยินหรือเห็นว่าพ่อทำของหล่นบนพื้น เด็กน้อยอายุ4 ขวบผู้เป็นลูกคนเดียวของลูกชายของชายชรา ได้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างและเฝ้ามองดูอย่างเงียบๆ เย็นวันหนึ่ง ก่อนที่พวกเขาจะทานอาหารเย็นด้วยกัน พ่อของเด็กน้อยได้เห็นลูกชายนั่งเล่นโดยมีเศษไม้อยู่บนพื้น เขาได้ถามลูกน้อยว่า ลูกกำลังทำอะไรอยู่ล่ะ ลูกน้อยตอบผู้เป็นพ่อว่า ผมกำลังทำชามไม้ใบเล็กๆใบหนึ่ง ไว้ให้กับคุณพ่อและคุณแม่ครับ เพื่อทั้งพ่อและแม่จะได้ไว้ใช้ทานข้าวตอนชรา และตอนนั้นผมก็จะโตแล้ว เด็กน้อยตอบผู้เป็นพ่อด้วยความไร้เดียงสา และก็มุ่งมั่นในการทำชามไม้ต่อไป คำพูดของเด็กน้อยทำให้ผู้เป็นพ่อเงียบและพูดไม่ออก น้ำตาของเขาเริ่มไหล และไหลจนเขาถึงกับร้องไห้ออกมา ภรรยาของเขาได้เห็นเหตุการณ์ และได้ยินคำพูดของลูกน้อยเช่นกัน เธอก็รู้สึกผิดและร้องไห้ และทั้งสองก็คิดว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่าง ในเย็นวันนั้น ผู้เป็นลูกชายของชายชรา ก็ได้จับมือพร้อมจูงผู้เป็นพ่อ มานั่งร่วมโต๊ะทานอาหารกับครอบครัวเขา และต่อมาเขาก็ทานอาหารด้วยกันในทุกๆวัน ซึ่งทั้งลูกชายเขาและภรรยาก็ไม่ได้มีความรู้สึกรำคาญอย่างไรอีกต่อไปแล้ว ที่พ่อของเขาทำน้ำหรืออาหารหกและช้อนส้อมหล่นบนพื้น
เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ฟังกับเรื่องเล่าในวันนี้สะท้อนให้คุณผู้ฟังได้เห็นอะไรกันบ้างคะอย่างน้อยๆก็ได้ให้ข้อคิดเราในเรื่องของความรักหัวใจกตัญญูของลูกที่ควรมีต่อพ่อแม่ผู้มีพระคุณต่อชีวิตของเราค่ะ ไม่ว่าท่านจะมีสถานภาพเป็นอย่างไร ร่างกายสุขภาพของท่านจะทรุดโทรมอ่อนแรงไปมากน้อยแค่ไหนเราก็ยังต้องให้คุณค่าท่านนะคะและมองท่านด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความเมตตาค่ะเชื่อว่าท่านจะสัมผัสได้ค่ะคุณผู้ฟัง แต่ประเด็นเรื่องเล่าในวันนี้เป็นเรื่องของครอบครัวหนึ่งค่ะผู้ที่เป็นพ่อที่แก่ชราถูกลูกชายของตัวเองและลูกสะใภ้แสดงออกถึงความรังเกียจที่ในทุกครั้งที่ผู้เป็นพ่อร่วมทานข้าวด้วยกับพวกเขานะคะผู้ที่เป็นพ่อมือจะสั่นค่ะและสั่นมากในการตักอาหารทำให้อาหารและอื่นๆตกหล่นที่พื้นเป็นประจำค่ะจนลูกชายทนไม่ได้ต้องให้ผู้เป็นพ่อรักษาระยะห่างเวลาทานข้าวโดยไม่ให้ร่วมโต๊ะด้วยนะคะ และที่ยิ่งไปกว่านั้นค่ะคุณผู้ฟัง เขานำชามไม้ให้พ่อเขาใช้ทานข้าวค่ะแทนที่จะให้ทานด้วยชามหรือจานกระเบื้องเหมือนเดิมคุณผู้ฟังคะจะเห็นได้ว่าคนที่มีความกตัญญูมีความรักและมีความซาบซึ้งในสิ่งต่างๆนั้นมีโอกาสในการที่จะมีชีวิตที่ดีกว่าคนที่ขาดความกตัญญูนะคะคือคนที่ไม่รู้สำนึกในพระคุณหรือในบุญคุณในฐานะที่เป็นผู้รับโอกาสค่ะ คุณผู้ฟังคะอย่าให้เราดำเนินชีวิตเหมือนลูกชายของชายชราที่ขาดความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณที่ให้โอกาสเขาเจริญเติบโตกระทั่งมีครอบครัวที่ดีนะคะ แต่ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่พระองค์ทรงสอนเขาและภรรยาของเขาผ่านทางลูกชายวัย4 ขวบค่ะ
จำความได้ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งใกล้กัน โอบกอดฉันด้วยสองมือใหญ่แนบใจใกล้ตา คอยประคองให้เริ่มเดิน จับมือไว้ อยู่ทุกครา รู้สึกได้เลยว่ารักฉันทุกวัน
คอยปลูกฝังสั่งสอนสิ่งดีไม่เคยละเลย
รักของพ่อไม่เคยน้อยลงกว่าเมื่อวันวาน
เด็กคนนั้น ที่เกเร เอาแต่ใจ มาแสนนาน
เพิ่งมาสำนึกความรักที่ให้กัน
ตั้งแต่ตัวเล็ก สองมือพ่ออุ้มเด็กน้อยพ่อทำพ่อสู้ไม่ถอย เพื่อลูกมีวันต่อไป ที่ดี
เนิ่นนานแค่ไหน ลูกคือดวงใจที่พ่อนั้นมี ขอบคุณที่ทนลูกคนนี้จะขอเป็นลูกที่ดี ตลอดไป เติบโตมาก็เห็นเรี่ยวแรงพ่อดูร่วงโรย
อีกกี่วันที่ลูกจะมีพ่ออยู่ข้างกาย
อยากให้พ่อ ได้พักผ่อนเหนื่อยเพื่อลูกมามากมายลูกจะดูแลพ่อไป ด้วยสองมือ ตั้งแต่ตัวเล็กสองมือพ่ออุ้มเด็กน้อยพ่อทำพ่อสู้ไม่ถอย เพื่อลูกมีวันต่อไป ที่ดีเนิ่นนานแค่ไหน ลูกคือดวงใจที่พ่อนั้นมี ขอบคุณที่ทนลูกคนนี้ จะขอเป็นลูกที่ดี ตลอดไป
คุณผู้ฟังคะ บทเพลงที่เพิ่งจบไปนั้นมีชื่อว่า เพลงสองมือพ่อค่ะ เป็นเพลงประกอบละครพิเศษในช่วงวันพ่อนะคะ เป็นบทเพลงที่หนุนใจเรามากๆเลยใช่ไหมคะคุณผู้ฟัง ที่จะให้เราดำเนินชีวิตที่เหลืออยู่ ดูแลผู้มีพระคุณค่ะ ให้ความรักแก่ท่านด้วยหัวใจของความกตัญญูค่ะ คุณผู้ฟังคะ ไม่ว่าจะเป็นการสำนึกในพระคุณของบิดามารดา หรือผู้ที่เกื้อกูลเรามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ เป็นสิ่งดีทั้งสิ้นค่ะ และเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตที่จะส่งผลต่อความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าของชีวิตเราค่ะ ในพระคริสตธรรมคัมภีร์สอนเราในเรื่องนี้ไว้ว่า ใจที่ขอบพระคุณจะเป็นใจที่นึกถึงสิ่งดีๆ ที่ผู้คนมีส่วนในการทำสิ่งที่ดีเพื่อเราค่ะ คุณผู้ฟังคะ ลูกชายเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีที่กระทำต่อพ่อวัยชราของเขาค่ะ เป็นผลทำให้ลูกน้อยของเขาวัย4 ขวบทำตามและเลียนแบบค่ะ ด้วยความไร้เดียงสา คุณผู้ฟังคะ เรื่องเล่านี้ยังให้ข้อคิดเราในเรื่องกฎของการหว่านอีกด้วยนะคะ หว่านอย่างไรก็จะเกี่ยวอย่างนั้นค่ะ คุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังกำลังฟังรายการเสียงแห่งปัญญา Voice of Wisdom อยู่นะคะ วันนี้นำเสนอข้อคิดเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตที่เป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ และตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะ ช่วงนี้จะให้คุณผู้ฟังไปฟังข้อคิดคำสอนจากพระธรรมสุภาษิตกันค่ะ ไปฟังกันค่ะในช่วง Proverbs of the Day ค่ะ
ช่วง Proverbs of the Day.
บุตรชายของเราเอ๋ยอย่าดูหมิ่นพระดำรัสสอนของพระเจ้าหรือเบื่อหน่ายต่อพระดำรัสเตือนของพระองค์เพราะพระเจ้าทรงตักเตือนผู้ที่พระองค์ทรงรักดังบิดาตักเตือนบุตรผู้ที่เขาปิติชื่นชม จากพระธรรมสุภาษิตบทที่3ข้อที่11และ12
คุณผู้ฟังคะ รายการเสียงแห่งปัญญา Voice of Wisdom รายการที่เป็นเสียงที่จะนำคุณผู้ฟังให้ดำเนินชีวิตอย่างมีความหมาย และเต็มล้นไปด้วยคุณค่าทางปัญญา มีความยินดีที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจในเนื้อหาสาระ และความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นแบบอย่างที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในหัวข้อในวันนี้ก็คือ แบบอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนค่ะ คุณผู้ฟังคะคุณผู้ฟังสามารถติดต่อเรามาได้นะคะ โดยเขียนแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปน131 ปนจ.เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000 เขียนที่มุมซองด้วยนะคะว่า รายการเสียงแห่งปัญญาค่ะ หรือจะสะดวกส่งมาที่อีเมลก็ได้นะคะ ส่งมาที่ vop@voiceofpeace.org ค่ะ หรือจะสะดวกโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะ ที่หมายเลข 053-242-654 และหมายเลข 053-260-627 ค่ะ ทางทีมงานมีหนังสือเล่มเล็กๆ และของที่ระลึกน่ารักน่ารักส่งไปให้ทุกท่านเลยนะคะ คุณผู้ฟังคะ และนอกจากนี้ทางเรายังมีบทเรียนมากมายที่มีเนื้อหาที่เป็นเคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ คุณผู้ฟังสามารถเรียนได้นะคะ ผ่านทางไปรษณีย์โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ วันนี้นะคะคุณผู้ฟังต้องขอลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ พบกับเรื่องราวดีๆในรายการเสียงแห่งปัญญา Voice of Wisdom กับดิฉัน ดร.จริยาสอนมยุลา และทีมงานเสียงสันติในครั้งหน้าค่ะ อย่าลืมนะคะคุณผู้ฟังให้เราดำเนินชีวิตด้วยหัวใจกตัญญูแก่ผู้มีพระคุณค่ะ เพื่อชีวิตของเราจะได้เป็นพร เป็นแบบอย่างที่ดีกับผู้พบเห็น โดยเฉพาะเด็กเยาวชนคนรุ่นหลังค่ะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ทุกครั้งที่ย้อนมองกลับไปในวันวาน ฉันได้เริ่มต้นมาอย่างไร เดินตามพระองค์มอบชีวิตไว้วางใจพระองค์นำให้มีวันนี้ เรื่องราวที่ดูว่าเป็นไปไม่ได้ พระองค์ทรงนำในทุกที สิ่งที่มีในใจ วันนี้คือความซาบซึ้ง ในรักมากมายอยากขอบพระคุณ พระองค์เพราะว่าทรงกระทำเรื่องราวยิ่งใหญ่ เมื่อทรงเคลื่อนไหว พระพรหลั่งไหลเหมือนหยาดฝนโปรยปราย อยากขอบพระคุณ พระองค์ เพราะว่าพระสัญญามันคงไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหนขอขอบพระคุณ